เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเข้าสวนไปปลูกฝรั่งไส้แดงลงแปลงด้วยกิ่งตอนกันค่ะ นี่ค่ะ แตกพุ่มเร็วมากๆเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราได้ทำการสั่งซื้อกิ่งตอนฝรั่งมาอีกแล้วค่ะ กิ่งตอนฝรั่งของเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เราก็ได้ทำการสั่งซื้อมาประมาณสี่สายพันธุ์ค่ะ เราก็จะเน้นเป็นไส้แดงทั้งหมดเลยค่ะ เช่นฝรั่งกิมจูแดงเบอร์ห้าค่ะ ฝรั่งหงซิมปาล่าค่ะ ฝรั่งหงจุนสือค่ะ ฝรั่งเปิ้ลหงมี่ค่ะ เป็นสายพันธุ์ไส้แดง ที่ติดผลง่ายและให้ความดกทั้งนั้นเลยค่ะ และวันนี้เราก็มีเทคนิคการปลูกต้นฝรั่งด้วยกิ่งตอนให้รอดและโตแตกพุ่มเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคดีๆกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำการสั่งซื้อกิ่งตอนมาจากในแอปสีส้มค่ะ ซึ่งมีราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นกิ่งตอนที่มีรากสวย แล้วก็ใบยังสดอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้าในช่วงบ่ายค่ะ หลังจากได้รับสินค้าแล้ว ให้เรานำตุ้มตอนมาแช่น้ำให้รากเขามีความชุ่มชื้นก่อนค่ะ เราก็จะแช่น้ำเอาไว้ในช่วงบ่ายถึงตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าเราค่อยนำไปปลูกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะคะ เราก็มาปลูกต้นฝรั่งกันค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกค่ะ ให้เราเก็บใบออกบ้างค่ะ เพื่อลดการคายน้ำของต้นค่ะ เราจะเก็บใบให้เหลือส่วนยอดพอค่ะ ประโยชน์ของการเก็บใบทิ้ง เขาก็จะแตกใบใหม่ได้เร็วด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเก็บใบออกให้หมดทุกกิ่งเลยค่ะ การปลูกฝรั่งด้วยกิ่งตอน ถ้าเราปลูกในช่วงหน้าฝน เขาก็จะติดแล้วก็โตเร็วค่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ เราก็ยังสามารถที่จะปลูกฝรั่งด้วยกิ่งตอนลงแปลงได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเก็บใบออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือใบประมาณนี้ค่ะ สำหรับต่อกิ่ง ถ้าเราไว้ใบเยอะๆค่ะ ก็จะเป็นการทรมานกิ่งเขาค่ะ แล้วก็เก็บใบออกบ้างค่ะ และเราก็เตรียมหลุมที่จะปลูกแล้วค่ะ แล้วก็รองก้นหลุมด้วยปูนขาวค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราในดินค่ะ แล้วก็ปรับสภาพดิน แล้วเราก็โรยยารองก้นหลุมด้วยค่ะ ตัวนี้เพื่อเป็นการฆ่าไส้เดือนฝอยที่จะมาทำลายรากของต้นพืชของเราค่ะ ไส้เดือนฝอยนะคะ ก็จะทำให้เกิดรากปมค่ะ เป็นรากปม ต้นฝรั่งของเราก็จะไม่โต แล้วก็ตายในที่สุดค่ะ นี่ค่ะ ต้นฝรั่งรากเยอะมากๆเลยค่ะ การปลูกฝรั่งด้วยกิ่งตอน เราก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรองปุ๋ยคอกก้นหลุมนะคะ รอให้เขาแตกใบ แตกยอด แล้วเราค่อยนำมาใส่ที่หลังได้ค่ะ เราปลูกเสร็จแล้ว เราก็กลบโคนดินให้มิดแค่โคนตุ้มมะพร้าวพอค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องโพกโคนให้สูงจนเกินไปค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ในช่วงหนึ่งเดือน เราก็ควรให้น้ำเขาทุกวันค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกใบแตกยอดใหม่ได้รวดเร็วค่ะ ถ้าเป็นในช่วงอากาศแห้งๆ ลมหนาวมาค่ะ เราก็ควรที่จะรดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ เพราะว่าหน้าดินเขาก็จะแห้งเร็วค่ะ ระยะความห่างของต้น เราก็จะปลูกห่างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ถึง สอง เมตรครึ่งพอค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นฝรั่งที่เราได้ปลูกเอาไว้ด้วยกิ่งตอนกันค่ะ นี่ก็เป็นต้นฝรั่งสายพันธุ์สุยมี่ที่เราปลูกด้วยกิ่งตอนค่ะ ตอนนี้ก็เกือบๆสองเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเราปลูกเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้าครอบเอาไว้แบบนี้ค่ะ เขาก็จะแตกใบได้เร็วค่ะ แตกใบเร็วแล้วก็ออกดอกเร็วด้วยค่ะ ค่ะ ในช่วงอายุเกือบๆสองเดือนค่ะ เราก็สามารถที่จะเด็ดยอดทำทรงพุ่มให้เขาได้แล้วค่ะ การเด็ดยอดเพื่อที่จะให้ต้นเขาค่อยๆโต แตกทรงพุ่มเร็ว แล้วก็ต้นแข็งแรง โดยไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะ